สวัสดีครับ ผมอ๊อดน้ำแข็งหลอดชัยนาทนะครับ สวัสดีทุกคนโอ้ยวันนี้มาที่วีระฟาร์มชัยนาทนะ อยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลเขาตะพะอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท นะมาสูดโอโซนที่สะอาดสดใสสดชื่น ปลอด โควิด สิบเก้า เลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมโอ้โห เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยช่วยเราได้จริงๆนะบรรยากาศอย่าบอกใครเลยครับทุกคนเนี่ยฮะนี่ที่วีระฟาร์ม เห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหจะว่าจะเป็นสวนพยุงไม้ป่าของเราเยอะแยะไปหมดเลยยางนามะค่าโมงนะครับฮอกกนีก็มี หลากหลายเลยนะครับทุกคนนี่ มีขนุน อืมเห็นไหมขนุนมั่งอะไรมั่งโอ้ยขนุนมะละกอส้มโอ น้อยนา ฝรั่งโอ้ยหลากหลายครับผลไม้ก็เยอะครับ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ก็มีเยอะเลยนะครับนะก็ขอให้ทุกคนนะ ดูแลดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับอย่าประมาทกัดอย่าตกนะครับ หลีกเลี่ยงการเข้าแหล่งชุมชนนะครับทุกคนนะและที่สำคัญคือกินร้อนช้อนกันนะครับกินให้อิ่มนอนให้อุ่น อย่าไปกังวลวิตกกังวลมากนะครับกับโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นนะว่ามันต้องไปได้นะ เศรษฐกิจต้องดี ไปกว่านี้อย่าไปกังวลมากนะใครมีอะไรก็ทำใครมีอะไรก็นะ ปลูกพืชกินเองอะไรกันเองมากนะอย่าไปกังวลมันเดี๋ยวมันก็ดีไปเองนะครับทุกคนขอให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญและโชคดีมีชัยนะครับด้วยรักและห่วงใยจากอ๊อดน้ำแข็งหลอดชัยนาทวีระทับทิมทองครับสวัสดีครับทุกคน